ผู้เพิ่นจุดธูปแม่น เพิ่นมาแล้วบัดนี้ครับพี่ครับ อันนี้คือผู้จุดมาตลอด 4 งวด
ช่วงนี้ครับช่วงนี้
เข้ามาตลอดเลขธูปนะครับเนาะ
เดินทางเดินได้เรื่องเดียวครับคือเดินมาทางอย่างเดียว
เป็นคุณพ่อเพิ่นที่มาจุดให้ครับพี่ครับผม
ออกฟังแดงอย่างเดียวออกหนองดานอย่างเดียวครับโตขึ้นไม่ได้นะครับ พอโตขึ้นให้เพราะว่ารถติดจากดีแต่ว่าพูดครับป่าโค้งป่ากล้วยนะครับโค้งป่ากล้วยนะครับพ่อแม่พี่น้องก็เห็นนะครับหมองบอกคนเดือดที่คำขามคลองมาแต่ถึงมาถึงสะพานไงนะครับรถติดไปฮอดคนนะครับถ้าผ่านไปก็อาจจะฮอดได้ผ่านแล้วก็มาจักนะครับ พอผมมานี่ก็ได้ครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ จดนะ
ขอเลยเด้อปู่เอ้ยมาทำบุญทำทานนำ ขอให้มา
นะครับรถมาครับรถมาครับรถมานะครับ ขอความร่วมมือพี่น้องทุกคนนะครับที่อยู่ถนนนะครับระวังนะครับระวัง ระวังตัวปืนเจ้าของนั่นแหละครับอย่ารถเหยียบตัวปืน เพื่อนผมว่าเครื่องตัดหญ้าอยู่นะแม่แต่แกนี่เที่ยวของเรา
อยู่ไกลมาไว้เห็นดอก มันอยู่ต่ำๆสิ ใช่เพิ่นรถ เออแล้วแต่คนอยากถ่าย
ครับพี่ครับ เป็นเวลาอัน ที่เรารอคอยมาเนาะครับเนาะเพิ่นกำลังจุดธูปจุดเทียนครับ
พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับที่อยู่ในกิจกรรมครับขอให้อยู่
FC ก็ อธิษฐานเอาน้ำกันเด้อครับเด้อผู้ใดเข้ามาชมคลิปแล้วนะครับเนาะ
ในความสงบ นะครับนั่งลงครับนั่งลงนะครับ
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทางทีมงานนะครับ FC ครับผม
เพื่อแสดงความเคารพกับจอมปลวกนะครับ
ทุกท่านแหละเนาะครับเนาะกดไลค์กดแชร์ไว้ครับ FC ครับผม
สมตาสมลือ นั่งบ่ได้มันนั่งได้มันนั่งได้
เสียงไม่ดังไม่ได้จ้าคนเป็น
นั่งบ่ได้เองมา
ล้าน คนหลายจ้าเสียงเงียบบ่ได้ค่ะ
อนุญาตนะคะ
แม่นจ้าแม่นจ้า
ยายเพิ่นบอกมันแยกปาก เพิ่นบอกไม่ปาก
อยู่ในความสงบคนว่า เอาเฮ็ดจังไดนี่ ขี่รถนะ เอา
นั่งบ่ได้ นั่งได้นั่งแล้วใช่ไหม
อืม บาทนี่
เอารถพ่อไสวเจ้าทายออกมาให้เขาเบิ่งนำ
เอานั่งโอ้ยพ่อไอ้นั่งบ่ได้บาทนี่ เอา ยกมือขึ้นน้ำเพิ่นเนี่ยครับ FC ครับผมยกมือขึ้นน้ำกันเด้อครับเด้อ FC ครับผม เด้อ FC ครับผมเดี๋ยวนี้เพิ่นจุดเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ แต่ว่าธูปก็ไปปักไว้หม่องเก่าครับ FC ครับผม เดี๋ยวนี้เพิ่นก็กำลัง ตั้งสมาธินั่งสมาธิอยู่ครับ FC ครับ เดี๋ยวสิขึ้นทั้งไลฟ์สดทั้ง Facebook อีกเด้อครับเด้อ FC ครับผม
เดี๋ยวครับครับพี่น้องทางตะวันตกครับอันอย่าบังนะครับเด้อมันสิบ่ใหม่หมดเด้อ ขยับออกด้วยครับ
บ่ให้บังบ่ให้บังเพิ่นให้โล่ง เออแม่เพิ่นให้โล่งเพิ่นบ่ให้บังไว้
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ
ไปจิกมาจะมานั่งตักได้แล้ว ของเขาคุณเทวดา เอาไปเสียว จังน้อยกันนั่งตักได้
ดึงเข้ามาบ่ได้มันไกลโพดครับพี่ครับ ก็เลยบ่ทันเห็นตัวเลขนะครับเนาะเห็นตั้งแต่ธูปนะครับ ดำๆตัวเลขบ่เห็นนะครับเนาะแต่ว่าเลขออกตัวหนึ่งแล้วเพิ่นให้ออกทั้ง3ตัวแล้วเพิ่นสิประกาศทีเดียวนะครับเด้อ FC ครับ ตัวเลขที่เพิ่นทายออกมาเบิ่งเนาะครับเนาะ ถ้าบ่แม่น57ก็แม่น ฮะ แต่นี่นะ เบิ่งนำกันนี่ละบ่เห็น แล้วมันมืดอยู่มันบ่เห็นคัก แต่ว่า7น่ะชัดแล้ว7ตัวเทิงๆคันว่ามันหาร ว่ามันหารล่ะ เอาถ้าเบิ่งประกาศอีกทีนึงครับ FC ครับว่าสิเป็นตัวใดเนาะครับเนาะ ตัวกลางเห็นมาแล้วเป็น7นะครับ ตัวสุดท้ายแล้วนะครับเด้อบัตรใหม่มาแล้วครับ โอ้ ใจเย็นๆครับใจเย็นๆสิรอประกาศอยู่นะครับน้อยซี่ครับผม เอานั่งลงก่อนครับนั่งลงก่อน โอ้พ่อโลขึ้นมาฮ้อนเวิร์บบัดนึงครับ
นั่งบ่ได้แล้ว
นั่งบ่ได้แล้ว ผม
478
เอา
478
478นะพ่อเนาะฟังเรื่องกันหมดแล้วเนาะ478นะครับเด้อ FC ครับผม เอา โอ้ยเพิ่นแหย่ออกมานี่ เพิ่นบ่แหย่เขาเด้เพิ่นแหย่ออก478ครับ FC ครับผม นะ
เอาเอาเลยทายอย่างเดียวเจ้า
บ่ ฟังแต่เพิ่นเว้านั่นล่ะ
ถ้าคนแต่หาพญา
เอาครับ FC ครับผม
เอาเลยเลย เอา นับต้อง
เอา เฮ็ดจังไดล่ะครับ FC ครับผมไปบ่ได้บาดนี้
ไปบ่ได้ก็ยืนที่นี่ก่อน
เดิน
แอบซี่กับเขาก็ได้แอบกับเขาก็ได้
โอ้ครับผมนะ
คือในเพิ่น
อยากเข้าไปท้ายอยู่แต่ว่า อยากเข้าไปท้ายอยู่แต่ไปบ่ได้
แอบเพิ่นกับเขาก็ได้
อืม ครับผมสวัสดีครับ ครับผม478
เอานี่เด้อค่ะ FC มาแล้วนะคะ
นะ
เลขธูปงวดนี้นะคะ478นะคะ
โอ้
478นะคะ
เฮ็ดจังไดก็ว่างบ่ได้แง่กันทุกบัดนี้
อ่ะ
เอา
เดี๋ยวนะคะ เลขธูปเนาะค่ะได้มาแล้ว แต่ว่าเราเข้าไปยังไม่ได้นะคะ แต่ว่าเพิ่นกับประกาศออกมาแล้วเนาะค่ะ478นะคะ478นะคะ
อืม
ชัดเจนไปเนาะค่ะ FC เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะไปขอถ่าย
โชคดี ครับผม ขอบคุณครับ ครับ FC ครับอดใจรอได้ครับเด้อ
นี่นะคะ เลขธูปปู่เสนะคะ จอมปลวกเนาะค่ะ
ครับผมแคปหน้าจอไว้เด้อครับ FC ครับผม บัดนี้นิ่งแล้วเนาะครับตัวเลขสำหรับตัวเลขเมื่อนี้นิ่งแล้วครับ FC ครับผม478เป็นเลขธูปนะครับ FC ครับผมตัด2ตัวก็มี47 48 78เท่านั้นครับ FC ครับไปกลับเอาเด้อครับเด้อ FC ไปกลับเอานะครับเลขธูป จอมปลวกปู่นักเสนะครับ FC ครับผมครับเนาะ ใน FC รอคอยกันมานะครับเนาะงวดนี้ เป็นงวดที่5บอก แม่นนี่ ครับผมคงเป็นงวดที่5นะครับ FC ครับผม1 2 3 4นะครับผมงวดที่5ได้กันทุกคนครับ FC ครับผมครับเนาะโชคหมานลำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีจงเป็นของ FC ทุกท่านทุกคนครับผมเอาขอจบคลิปทั้งคลิปทั้งไลฟ์สัตว์ทั้งคลิปสั่นทั้งคลิปไลฟ์สดนะครับเนาะแล้วก็ทาง Facebook ของสวัยชัยพรหมเอาไว้ก่อนครับ FC ครับผมเจอกันอีกคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกคนทุกคนครับผม